สวัสดีครับสวัสดี พูดดิ โปเกมอนใหญ่โปเกมอนใหญ่ ที่หนูๆอยากได้
อันวัน
มันกี่ตัวนะถุงหนึ่งถุงใหญ่
สามสิบห้าตัว
สามสิบห้าตัวครับ นี่อะไร ลิตลิตอะไร
ลิเซโด กีฬา
กิลาดิน่า ตัวเทพสามสิบห้าตัวใหญ่
อันนี้อะไรไม่รู้อะ
มีแพนด้าไงใน อาร์ โอ วี อ่ะใช่ปะ
หรอ มีแพนด้าน่าน่ารักใครเถอะแต่ก็คืออยากจะเล่น อยากจะเห็นมีตัวเป็นๆ
นี่แพนกวินแพนกวิน
น้ำมิวน้องมิว
นี่มิว
มีมิวมีมิวู
มิวท ตัวเหลือง
มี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 จ้าบะ ชานเดอร์
ทันเดอร์ใหญ่
จ้า Black
อันนี้อะไร
Black
Black and White
Black and white มี black ก็ต้องมี มี black ก็ต้องมี
White ถุงเดียวคุ้มเลยค่ะตัวเทพครบ
ไคโอ
ไคโอกาล่า
ไคโอกะ ว้า ไอตัวนี้อะไรนะ
ปาชาเม
อะไร เออ
ใช่ป่ะ
ใช่มันมีสามสีไหมใช่ไหมใครรู้ก็ พิมพ์ตอบหน่อย อันนี้
นี่อะไร
ไม่รู้หนักเข้าไปอีกอ่ะ
โอ้โหยังใหญ่ตัวอะไรไม่รู้
ไม่รู้อ่ะน้องคงคงรู้แหละ
แต่โคตรเท่
อ๋อ
อันนี้อะไรไม่รู้
ไม่รู้ละเริ่มไม่รู้ละ
นี่นี่ก็ตัว โอ้โห
นี่นี่
ลูคา
เดียว กู หายากชิบเป่ง
โห หายากเลยตัวนี้ตัวหายาก
เซเนียส เซเนียส ไม่รู้จักแหละ เราก็รู้จักเป็นบางตัวนะคะ
โอ้
อันนี้เราก็ยิ่งไม่รู้จักเลยค่ะ เมียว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 
มิวทู
มิวก็
มิวเกาะ
มิวก็ แล้วก็มิว
โหกี่ล่างอะ
มีเกือบทุกร่างเลยไหม แล้วก็นี่ ไม่รู้จัก
ด้วง
ดวงดวง คิวเลมบอกว่าอันเนี้ยไม่มั่นใจชื่อนะอันนี้ มา ว เรียบวาย
เทพวาย
ใช่ แต่ตัวใหญ่มันจะเป็นร่างเมกาหมดเลยไหม เนาะ ว้าวสวยนะ ไม่รู้จักอ่ะ งง น่ารัก อันนี้อะไรนะลืม อี วี อะไรบ้างล่างน้ำไหม